สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง แล้วนะคะ ที่เรามาเจอกัน ปัญหาของช่างเย็บผ้าหลายคนที่เคยเจอก็คือ ลูกค้าผ้ามาแก้ แล้วเจอคำพูดประมาณนี้ ทำไมแพงจัง ลดได้ไหม ทำไมร้านตรงนู้นเขาถูกกว่า วันนี้นะคะ อันมีวิธีการรับมือกับลูกค้าประเภทนี้ค่ะ ว่าเราเนี่ยจะรับมือกับเขายังไง แล้วก็มีวิธีการในการแบบปรับความคิดตัวเองยังไงนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าราคาที่เราค่ะแจ้งกับลูกค้าไปเนี่ยแต่ละคนนะคะ เขาจะมีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน อย่างบางคนเราแจ้งเขาไปว่า ห้าสิบ บาท เขาก็อาจจะบอกว่าเออราคาเนี้ยเหมาะสมละ ราคาถือว่ารับได้ สามารถที่จะจ่ายไหว บางคนก็อาจจะบอกว่า เอ้ยทำไมแพงจัง แก้แค่นี้เอง ทำไมแพงจังเลยล่ะ หรือบางคนก็อาจจะมองว่ามันไม่ได้แพง มันคุ้มค่ากับที่เขามาแก้แล้วแหละ แต่ละคนนะคะ เขาจะมี เขาจะมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันแต่ละคนเนาะ กับค่าเงินที่เขาต้องจ่าย ตรงนี้ค่ะ เราไม่สามารถไปควบคุมอะไรได้ ฉะนั้นนะคะ เราก็ไม่ต้องไปควบคุมอะไรเขา เราฟังสิ่งที่เขาพูดแล้วก็เก็บมาคิด แต่ไม่ใช่คิดมากนะคะ เอามาคิดแล้วก็วิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยค่ะ กับค่างานของเรากับสิ่งที่เราทำนะคะ มันเป็นยังไง อย่างเราแจ้งเขาไปว่า ห้าสิบ บาทใช่ไหมคะ ในการแก้ไข แล้วเราค่ะมาดูว่า ในตลาดที่ในพื้นที่ที่เราอยู่อะค่ะ ห้าสิบ บาทกับงานแก้ประมาณเนี้ย มันคือราคากลางๆไหม ถ้าเกิดเราดูแล้วว่ามันเป็นราคากลางๆ ไม่ได้แพงไม่ได้ถูกไป ก็ตัดไปได้เลยค่ะว่าราคาเนี่ยไม่ได้แพง ราคาก็คืออยู่ในมาตรฐาน ซึ่งตัวเขาค่ะเป็นคนที่ประเมินราคาว่ามันสูงไปเอง แล้วเขาก็ ไม่สะดวกใจที่จะจ่าย อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาละ ถือว่าเขาไม่ใช่ลูกค้าเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราแก้ให้เขา ถ้าเกิดคนที่มีปัญหาตั้งแต่แรก เขาจะมีปัญหาแบบนี้ไปตลอดค่ะ เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ ถ้าเกิดเจอคนประเภทนี้รับแค่ครั้งเดียว แล้วก็เจ็บแล้วก็จำค่ะ แล้วก็ไม่ต้องรับเขาอีกเลย ถ้าคนที่เคยมีปัญหาเขาจะมีปัญหาแบบนี้ไปตลอดเลย มันจะทำให้เรานะคะ เสียสุขภาพจิต โอเคเนาะ กลับมาในความคิดของเราก่อน ในการที่เราจะมาวิเคราะห์ก่อนหนึ่งก็คือราคาไม่ได้แพงไป ถือว่าเป็นราคาแบบกลางๆ ท้องตลาดที่พื้นที่ที่เราอยู่ค่ะ ราคานี้ถือว่าโอเค อันนี้คือตัดเรื่องของราคาไปนะคะ สองคือมาประเมินที่ตัวเองค่ะ เวลาที่เราแก้งานนะคะ ลองคิดดูว่าการแก้ไขงานเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าถ้าไม่ใช่คนที่ชอบงาน ที่ชอบงานเกี่ยวกับงานฝีมือจริงๆ มันไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ งานที่เราทำออกไปค่ะ เราต้องเห็นคุณค่าของงานของเรา ไม่ใช่ว่าพอลูกค้าขอต่อลดเราก็คือลดตามเขาไม่ใช่นะคะ เราประเมินแล้วว่างานที่เราทำเนี่ยค่ะ เราทำด้วยความตั้งใจ เราทำด้วยความใส่ใจ เราใช้ฝีมือในการทำ ใช้ประสบการณ์ในการทำนะคะ ทุกๆอย่างค่ะ มันมีค่าเวลาที่เขาจำเป็นจะต้องจ่ายกับราคาที่เราแจ้งเขาไป ถ้าเกิดว่าเขาไม่โอเคเราก็ปล่อยเขาไปค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญนะ อันขอบอกแบบนี้ก่อนว่า เราค่ะควรจะติดป้ายหรือว่าแจ้งราคาให้เขาทราบตั้งแต่แรกก่อนแก้นะคะ ว่าราคานี้เขาโอเคไหม ถ้าเขาโอเคเราถึงจะแก้งานให้เขา มันจะได้ไม่มีปัญหาตามมาทีหลังนะคะ ไม่ใช่ว่าราคาไม่ได้แจ้งเขา พอหลังจากแก้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปบอกราคาเขา เขาอาจจะแบบรับไม่ได้กับราคานี้เนาะ มันจะเป็นปัญหาตามมาทีหลัง ฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าลดหรือว่าเลี่ยงการเจอปัญหาตามมาทีหลังก็คือก่อนเข้ามาแก้เราประเมินราคาให้เขาก่อนเลย ราคาเท่านี้คุณรับได้ไหม ถ้ารับได้ก็คือทำนะคะ ถ้าเกิดว่าเก็บเงินแบบมาก่อนได้ก็จะยิ่งดีค่ะ จะได้เจอแบบ เอ่อ จะได้แบบเลี่ยง เลี่ยงปัญหาที่ว่าแก้งานเสร็จแล้วลูกค้าไม่มารับนะคะ หลายคนอาจจะเจอปัญหานี้เนาะ ก็รับเงินมาก่อนก็ได้ค่ะ แจ้งราคาเขาไปเลย ไม่ต้องกลัวนะคะ เขาทำก็ทำ ไม่ทำก็ไม่ทำค่ะ ไม่เป็นไร เราถือว่าเราแบบซื้อความสบายใจตั้งแต่แรกค่ะ คือบอกเขาไปเลย ถ้าเกิดเขายอมจ่ายไหวก็คือจะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง ก็ประมาณนี้นะคะ ปรับวิธีคิดของตัวเองค่ะ ประเมินคุณค่าของตัวเองอ่ะ อย่าต่ำ อย่าต่ำมากไปนะคะ ถ้าเกิดเราอ่ะเห็นคุณค่าในตัวเราค่ะ คนรอบข้างหรือลูกค้าเนี่ยเขาก็จะเห็นคุณค่าในตัวเราเอง แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ ฝีมือเราก็ต้องดีด้วย เราต้องอย่าที่จะหยุดพัฒนาฝีมือตัวเองนะคะ พยายามพัฒนาฝีมือตัวเอง แล้วก็ฝึกค่ะ ทำเรื่อยๆ แล้วพอเราแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราทำแบบจนเราชำนาญแล้วเนี่ย เรามีฝีมือที่มากขึ้น เราค่ะจะเรียกราคาได้สูงกว่าเดิมด้วยซ้ำ อันนี้ก็เป็นวิธีคิดนะคะ